เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีข่าวที่เรียกได้ว่าช็อกแฟนบอลของสิงห์บลูเลยทีเดียว หลังเชลซีได้ปลดโทมัสทูเคิลและไปดึงตัวของแกรมพอตเตอร์มาจากไบรตันด้วยค่าตัวแบบมหาศาล วันนี้เราจะมาเปิดโผค่าตอบแทนผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกหลังจากเชลซีจ่ายให้แกรมพอตเตอร์แบบมหาศาลเชลซีได้ตัวแกรมพอตเตอร์มาจากไบรตัน เขากลายเป็นกุนซือที่มีรายได้สูงสุดเป็นอันดับที่ 4 ณ เวลานี้ โดยทัพสิงห์บลูประกาศแต่งตั้งอดีตกุนซือไบรตันแบบสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ 8 กันยายน อาทิตย์ที่แล้วนั่นเอง กุนซือชาวอังกฤษรายนี้เข้ามาแทนที่โทมัสทูเคิลหลังจากตกงานแบบฟ้าผ่าฟ้าแลบเลยทีเดียว หลังจากการพ่ายแพ้ต่อดินาโมซาเกร็บในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวันอังคารที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาแมตต์ลอผู้สื่อข่าว tier หนึ่งของเทเลกราฟฝั่งเชลซีเผยว่าเชลซีมอบมูลค่ามหาศาลราว 60 ล้านปอนด์ให้แก่แกรมพอตเตอร์ในข้อตกลง 5 ปีหรือมูลค่า 12 ล้านปอนด์ต่อปี แล้วเงินเดือนที่เชลซีให้เขานั้นจะเทียบเท่ากับผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกเท่าไหร่ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนเดอะซันเปิดเผยค่าจ้างของผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกทุกคน ซึ่งบางคนก็ไม่ได้ทำงานในลีกสูงสุดของอังกฤษต่อไป แต่เราได้อัปเดต list และช่วงเวลาสถานการณ์ปัจจุบันทำให้พบว่าพอตเตอร์เป็นผู้จัดการรับค่าตอบแทนเป็นอันดับ 4 ของพรีเมียร์ลีกณปัจจุบัน และมีรายได้มากกว่าอีริกเทนฮากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมิเกลอาร์เตตาของอาร์เซนอล กุนซือชาวอังกฤษวัย 47 ปีสร้างความเซอร์ไพรส์พาไบรตันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งคุมทัพปี 2019 เป็นต้นมา และพาทีมจบฤดูกาล 2021-2022 หรือฤดูกาลที่แล้วด้วยอันดับที่ 9 เป็นอันดับสูงสุดของทีมในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก และการเข้ารับงานที่สแตมฟอร์ดบริดจ์พอตเตอร์ได้กล่าวว่า ผมรู้สึกภูมิใจและตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนของสโมสรเชลซี นี่คือสโมสรที่สุดวิเศษ ผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้ทำงานกับท็อดด์ โบลี่เจ้าของใหม่ของเชลซี และตั้งตารอพูดคุยและทำงานกับเขา รวมงานกับนักเตะที่น่าตื่นเต้นอีกด้วย เพื่อจะพัฒนาทีมให้แฟนบอลได้ภูมิใจ นอกจากนี้ผมอยากจะกล่าวคำขอบคุณอย่างสุดซึ้งไปยังไบรตันที่มอบโอกาสนี้ให้กับผมและโดยเฉพาะสำหรับโทนี่บลูมและนักเตะทุกคนทีมงานและแฟนบอลที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมาตลอดช่วงเวลาของผมกับสโมสรไบรตัน ด้านท็อดด์ โบลี่ปลาบปลื้มเป็นอย่างมากกับการย้ายเข้ามาของแกรมพอตเตอร์ได้นำเกรแฮมมาที่เชลซี เขาเป็นโค้ชที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นผู้ริเริ่มในพรีเมียร์ลีกซึ่งเหมาะสมกับวิสัยทัศน์ของเรา เขาไม่เพียงแต่มีพรสวรรค์อย่างมากในสนาม แต่เขายังมีทักษะและความสามารถอื่นๆ นอกจากงานในสนาม ซึ่งจะทำให้เชลซีเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น เขามีผลกระทบสำคัญกับสโมสรก่อนๆของเขา และเราตั้งตารอผลกระทบเชิงบวกของเชลซี เราตั้งตารอที่จะสนับสนุนเขาโค้ชและทีมของเขาในปีต่อๆไป เปิดโผรายได้ของผู้จัดการทีมในลีกโทมัสแฟรงค์จากเบรนท์ฟอร์ด 1.5 ล้านปอนด์ต่อปี บรูโน่ ลาส วูฟแฮมตัน วันเดอเรอร์ 3 ล้านปอนด์ต่อปี เอ็ดดี้ ฮาว นิวคาสเซิล 3.5 ล้านปอนด์ต่อปี เจสซี่ มาร์ชจากลีดส์ยูไนเต็ด 3.5 ล้านปอนด์ต่อปี สตีฟ คูเปอร์ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ 4.5 ล้านปอนด์ต่อปี มาโก ซินวา ฟูแล่ม 4.5 ล้านปอนด์ต่อปี แพทริก เวรา จากคริสตัลพาเลซ 4.5 ล้านปอนด์ต่อปี สตีเวน เจอราร์ด แอสตันวิลล่า 5 ล้านปอนด์ต่อปี เดวิด มอย จากเวสต์แฮมยูไนเต็ด 5 ล้านปอนด์ต่อปี แฟรงค์ แลมพาร์ด จากเอเวอร์ตัน 6 ล้านปอนด์ต่อปี ราฟ ฮาเซลฮุตเทิล จากเซาท์แฮมป์ตัน 7 ล้านปอนด์ต่อปี มิเกล อาร์เตต้า อาร์เซนอล 8.3 ล้านปอนด์ต่อปี อีริก เทนฮาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 9 ล้านปอนด์ต่อปี เบรเดน โรเจอร์ เลสเตอร์ซิตี้ 10 ล้านปอนด์ต่อปี และแกรม พอตเตอร์ จากเชลซีสดๆร้อนๆ 12 ล้านปอนด์ต่อปี เป็นอันดับที่ 4 และท็อป 3 สุดท้าย อันโตนิโอ คอนเต้ จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ 15 ล้านปอนด์ต่อปี อันดับที่ 2 เจเกน ครอปจากลิเวอร์พูล 16 ล้านปอนด์ต่อปี และคนสุดท้ายเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเป๊ป กัวเดียโอลา จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ 19 ล้านปอนด์ต่อปี นี่ก็คือรายได้ผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกณปัจจุบันจากสื่อเดอะซันอาจจะไม่ตรงมากแต่ประมาณค่าได้ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แฮททริกติดขอบด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรติดตามรับชมกันได้นะครับ เราจะเสิร์ฟผลงานและคอนเทนต์ดีๆให้คุณผู้ชมรับชมตลอดนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ